อย่างพอพี่มาสักอายุเท่านี้ ถ้าเป็นเด็กวัยรุ่นเนี่ยในยุคนี้คือเขาก็จะชอบ คือจะกรี๊ดมาก อุ๊ยพี่แบบเท่จังนู่นนี่นั่น แต่สำหรับในคนวัยเดียวกันน่ะ มันก็จะมีบ้างที่แบบโหแม่งแบบไอ้นี่แม่งดูแบดแบดว่ะ ไม่ค่อยน่าเข้าใกล้ หรือดูความน่าเชื่อถือจะไม่ค่อยมี เพราะนั้นพี่จะไม่สนใจเลยว่าคือใครจะมองยังไง เพราะว่าคนในครอบครัวเราเนี่ยเขาไม่ได้ติดตรงนี้เลย พอหลังๆเขาเห็นปุ๊บก็เออแม่สวยว่าอะไรอย่างเงี้ย คือเราใช้ชีวิตของเราปกติแบบนี้ แล้วเราก็ happy อย่างนี้ที่สุดแล้วค่ะ ชื่อวันเพ็ญนะคะ ชื่อเล่นชื่อยี ปีนี้อายุ ห้าสิบแปด อาชีพของพี่ตอนนี้คือพี่รับฟรีแลนซ์ รับงานโฆษณาถ่ายแบบ เริ่มต้นอาชีพนี้ตอนอายุประมาณ ห้าสิบหก จริงๆแล้วเนี่ยความคิดที่จะสักเนี่ยคือไม่มีเลย ด้วยความที่เราก็เป็นลูกคนจีนเนาะ และในยุคเราเนี่ยใช่ไหมคะ คือพอเราเห็นคนมีรอยสักก็จะแบบโอ้คนสักนี่คือจะต้องเป็นคนที่แบบอยู่ในคุกอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นเหมือนแบบพวกมาเฟียนักเลง คือที่บ้านพี่เลี้ยงน้องหมาไว้ตัวหนึ่ง ชื่ออหมุย อหมุยอยู่กับพี่มาสิบกว่าปีนะ คือเขาเป็นเหมือนเหมือนเป็นชีวิตพี่นะ รองจากพ่อกับแม่นะ ช่วงจังหวะชีวิตของเราบางครั้งมันจะมีเรื่องอะไรเศร้าๆเนี่ย เราพูดให้ใครฟังไม่ได้ พอเราเขาอยู่กับเราเนี่ย เขาแค่มาแบบเกยอะ เอาหน้ามาเกยปุ๊บเราก็มอง โอ้โห เรา เนาะมันเหมือนได้ระบายแค่มองหน้ามองตากันคือรู้ แล้วพอเราเขาไม่อยู่ปุ๊บเนี่ย โอ้โห พี่แบบ ชีวิตเปลี่ยน โห พี่เอาจริงนะ พี่เป็นคนไม่ชอบนั่งเขียนไดอารี่ แล้วก็ความทรงจำเนี่ย พี่ก็ไม่รู้ว่าถ้าอายุพี่มากขึ้นพี่จะแบบถูกไหม ประมาณหนึ่ง อ่ะ อันนี้ก็อีกข้อหนึ่ง แล้วก็เรื่องถ่ายรูปพี่ไม่เคย ไม่เคยถ่ายรูปเขาได้เลยพูดจริง คราวนี้พอวันหนึ่งพี่นึกถึงเรื่องแบบ เฮ้ย เห็นเพื่อนที่รู้จักกันน้องๆเนี่ยเฮ้ยเขามีรอยสักก็เลยนึกถึงเฮ้ยหรือไม่เรา สักกับหมุยดีกว่าไปไหนคือไปด้วยกัน อันนี้จะเป็นลายแรกคือเป็นรูปอหมุยที่เขาเขามองหน้าเรา ตอนที่เข็มลงไปเอาจริงเลยนะคะ ตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับว่าเรายังอยู่ในโมเมนต์ที่แบบ คิดถึงเขามาก แล้วเราก็แบบเนี่ยให้ช่างสักเนี้ย ช่างก็ลงเข็มไปพี่ไม่รู้สึกอะไรเลย พอพอสักขึ้นมาปุ๊บคือเฮ้ยสวย คือน้องสวยแล้วน้องมีไม่รู้นะพี่มีความรู้สึกว่าพี่มองไปแล้วแล้วเขามีชีวิตอ่ะเหมือนกับเขาก็มองเรา แล้วพอเราเราคุยกันอ่ะเราบอกน้องถามจริง ตั้งแต่น้องสักมาเนี่ยนะ มีคนเนี่ยอายุเยอะเนี่ยอายุเท่าไหร่ ก็พี่อะแหละ เออก็พี่เยียแหละ อันนี้จะเป็นคุณพ่อกับคุณแม่นะคะสองรูปนี้จริงๆรูปพ่อแม่พี่ว่ามันมันไม่ต้องน่ามีเหตุผลเนาะแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเนี่ยค่ะเป็นลาย mandala อันนี้เสร็จแล้วก็อันนี้ค่อยมาเพิ่มพวกนี้ก็จะเป็น mandala หมดอันนี้มาเพิ่มอันนี้แล้วก็มาต่อข้างบนจริงๆแล้วเนี่ยพี่เคยถามช่างเหมือนกันนะว่า mandala คืออะไรเขาก็บอกว่าเป็นดอกบัวไว้ถวายบูชาพระพุทธเจ้าโอ้โหซึ่งพี่ฟังแล้วพี่รู้สึกเนาะถูกแล้วล่ะว่าทำไมเราถึงชอบอันนี้คือความหมายดีมาก ก่อนหน้าที่พี่จะมาอยู่จุดนี้นะคะตอนก็เป็นแม่บ้านแล้วก็พอเรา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 ไปเจอเพื่อนๆที่ไปวัดด้วยกันอะไรแบบนี้ก็จะมองอะไรเงี้ยหรือว่าบางครั้งเราไปเดินห้างอะไรเงี้ยคนก็จะแบบ <laughs> ไม่ไม่กล้าเข้าใกล้ก็จะแบบเหยียบเหยียบอย่าไปยุ่งกับมันไอ้นี่อย่าไปยุ่งกับมัน เป็นผู้หญิง สักทำไม บางคนก็จะบอกว่าสักอะไรเยอะแยะพอแล้วแต่สิ่งที่เข้ามาในชีวิตพี่อ่ะ ก็คือถ้าเป็นเด็กยุคใหม่โอ้ แม่ แม่แบบแม่งแบบโคตรเฟี้ยวเลยว่าตอนที่สักเราไม่ได้คิดว่าเราจะต้องไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นไม่เลย มันมีสตอรี่ของมันพี่ไม่ได้อยากสักเพราะความแบบให้เก๋หรือเท่หรือแบบว่าจะต้องมันไม่ใช่อย่างอย่างที่เล่ามาใช่ไหมคะสำหรับพี่นะพี่มองว่ายูอายุเท่านี้ยูอยากทำอะไรยูทำเถอะ ทำไปเลยคือแม่งความสุขแล้วพี่ก็เข้าใจว่าคนยุคนี้ก็คิดแบบนี้ แต่สำหรับพี่พี่ก็จะมีกรอบคือจะต้องสมวัยด้วยยูจะสวยยูก็ต้องสวยสมวัยถูกไหมสมกับบุคลิกของตัวเองคือบางครั้งโอเคอยากจะฉีกไปบ้างนิดนึงไม่เป็นไรแต่ตัวตนของเราคือเราอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น สวยให้สมวัย